ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อในครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราล็อกอินเข้าในสถานะของครูผู้ดูแลรายวิชานะครับ หรือคอร์สของตัวเองนะครับเช็คตรงจากที่ว่าเนี่ยชื่อเราอยู่ด้านบนนะครับนะครับ ที่หน้าแรก คราวนี้เราก็เลื่อนดูว่าตรงนี้ก็คือรายวิชาที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ของเพื่อนเราที่ได้สร้างมานะครับ คราวนี้วิชาที่เรารับผิดชอบสามารถแก้ไขหรือดัดแปลงเนื้อหา ทุกอย่างได้ก็คือตรงส่วนของวิชาเรียนของฉันนะครับ อ่าตอนนี้ผมขอใช้วิชา WordPress ตัวนี้นะฮะ จะเป็นการสร้างเว็บไซต์ด้วย ซี เอ็ม เอส นะครับ แต่เป็นตัว WordPress นะครับ เพียงแค่เราคลิกที่รายวิชาของเรา มันก็จะเข้ามาละนะครับ ส่วนบนก็จะเป็นส่วนหัวข้อที่เราตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้ตัวนี้สามารถแก้ไขดัดแปลงได้ทั้งหมด ส่วนที่เราจำเป็นหรือที่ต้องเรียนรู้ก็คือ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาในวิชาเราแล้วนะครับ ขั้นแรกเราต้องไปตั้งค่าตรวจเช็คนะครับ โดยมาที่รูปฟันเฟืองด้านบนเนี่ยฮะ จะมีเมนูย่อยออกมาให้ เริ่มแรกก็ที่แก้ไขการตั้งค่านะครับ แก้ไขการตั้งค่านะครับ ไม่ว่าเราจะพิมพ์วิชาผิดนะ ชื่อย่อวิชาผิด หรือก็คงเป็นรหัสวิชาละครับตัวนี้ แล้วก็ประเภทหมวดหมู่ของเราเองนะฮะ ตอนนี้เราอาจจะจะทำไว้ก่อนนะครับ หรือจะซ่อนไว้นะครับ ถึงเวลาที่เด็กสามารถเข้าเรียนในช่วงเวลาที่เราอยากให้เรียน ก็ขอให้เด็กเห็นได้นะครับ โอเค ตรงที่วันที่ตรงนี้แก้ไขได้หมดเลยนะครับ อันนี้คำคำอธิบายรายวิชาใส่ที่หลังได้นะฮะ ตัวนี้โลโก้เหมือนที่เราบอกไปแล้ว คราวนี้ตรง course format นะครับ ในคลิปที่แล้วผมบอกให้ตั้งเป็น ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ แต่ตรงนี้มีอยู่ ห้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขปัญหาว่าจะต้องแก้อย่างไรนะครับ ก็ดูรวมๆแล้วไม่มีอะไรแก้ไขแล้วก็บันทึกและแสดงผลเข้าไปอ่าครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ มาเริ่มการแก้ไขหรือเพิ่มปรับเปลี่ยนนะครับ ส่วนที่สำคัญก่อนอันดับแรก ให้เราคำนึงถึงว่าเราจัดการเรียนการสอนเป็นแบบหัวข้อนะครับ หรือหน่วยการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เริ่มการแก้ไขหน้านี้คลิกเลยครับส่วนบนตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจอะไรมันนะครับ หัวข้อที่หนึ่ง หัวข้อที่สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเราอยากเพิ่มหัวข้อนะครับ อาจจะเป็นส่วนขั้นแล้วก็มีเมนูตรงที่ว่า add topic เนี่ยนะ จะเพิ่มเท่าไหร่อ่าผมเพิ่มสักสักสิบแล้วกันนะครับ add topic ขึ้นไปปุ๊บขึ้นมาละนะครับ ตรงนี้แก้ไขได้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพิ่มได้เผื่อได้ คราวนี้หัวข้อที่หนึ่งคืออะไร ส่วนข้างบนเนี่ยครับ ให้เราบอกเลยว่าเป็นการปฐมนิเทศนะแก้เข้าไปนะครับ ปฐมนิเทศนะครับ นะครับปฐมนิเทศ คงพิมพ์ไม่ผิดนะครับ ผิดขออภัยครับ หัวข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่เอามาจากไหน นะครับ ก็คือปกติในวิชาของเราเนี่ยฮะเราจะต้องทำการออกแบบและดีไซน์ไว้นะครับ ก็จะมี ออย่างเช่นวิชาของผมก็คือเนี่ยวิชา ซี เอ็ม เอส นะครับ หน่วยที่หนึ่งผมจะสอนเรื่องเนี้ย ซี เอ็ม เอส คืออะไร หน่วยที่สองคือ Web Server หน่วยที่สามคือฐานข้อมูล หน่วยที่สี่คือ WordPress หน่วยที่ห้าการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในรูปแบบต่างๆนะครับ หน่วยที่หกจัดการบล็อกนะครับ หน่วยที่เจ็ดลิงก์ หน่วยที่แปดปลั๊กอินและโมดูลนะครับ ก็แบ่งแยกตามชั่วโมงไป เราเอามาจากตรงนี้ครับ อันแรกคือ ซี เอ็ม เอส คืออะไรนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ คือวิธีการแก้ไขก็คือคลิกตรงรูปแท่งดินสอนะฮะ เสร็จแล้วกด Enter ครับ อ่าต่อมาหน่วยที่สอง Web Server ครับ หน่วยที่สาม ฐานข้อมูลครับ หน่วยที่สี่นะครับ ผมตั้งใจทำให้ผิดนะครับ หน่วยที่สี่ WordPress ครับ คราวนี้ สังเกตว่า กด Enter ลืมกด Enter สังเกตว่า ไอ้ WordPress ตัวเนี้ยมันต้องต่อกับไอ้หน่วยที่สามตรงนี้ครับ ขึ้นไปฮะเราสามารถที่จะใช้ตรงเนี้ยเลื่อนไปได้ นะเลื่อนไปได้นะ เลื่อนได้ นะเลื่อนไปตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ คือไม่จำเป็นว่าหน่วยที่เท่าไหร่อยู่ตรงไหน ขอให้เราแก้ไขได้เมื่อกี้นะครับ นี่หนึ่งครับว่า เวลาพิมพ์เสร็จนะครับ Database เวลาพิมพ์เสร็จต้องกด Enter นะครับ ไม่งั้นก็ตัวหนังสือก็จะไม่ไม่ปรากฏให้เนี่ย Database อยู่ก่อนคำว่า WordPress อ่าปึ๊บอ่าแล้วก็ใส่ครบทุกอัน ประมาณนี้อ่าหัวที่ห้าจะใส่เสร็จเลยนะ เผยแพร่ ข้อมูล ชนิดต่างๆนะครับ อันนี้ผม ผมเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับ ต่อมารูปแบบบล็อก อันนี้เจ็ดลิงก์ครับ พิมพ์ให้แล้วนะครับ แปด ปลั๊กอินและโมดูล อันที่เก้านะครับ แบบทดสอบ ปลายภาค นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คือการจัดการหน่วยการเรียนรู้ให้เรียบร้อยนะครับ